อยากจะถามพระอาจารย์ว่าคนที่อายุมากแล้วแก่แล้วเนี่ยครับถ้าอยากจะฝึกให้เข้าใกล้กับนิพพานให้มากที่สุดนี่ควรจะทำยังไงดีครับ
ไม่ใช่ของยากแล้วคนแก่คนเฒ่าแล้วว่าง เอาความว่างนั่นแหละเป็นมรรคเลยเป็นหนทางเลย ตาเห็นรูปก็ว่างจากรูปหูได้ยินเสียงก็ว่างจากเสียงจมูกได้กลิ่นก็ว่างจากกลิ่นลิ้นรู้รสก็ว่างจากรสกายได้สัมผัสก็ว่างจากสัมผัสใจรับรู้ธรรมอารมณ์ทั้งหลายก็ว่างจากธรรมอารมณ์ตกกระไดพลอยตัวไปเลยว่างให้หมดเลย แล้วว่างเนี่ยเป็นมรรค ทีหลังมันชำนาญในความว่างแล้วก็เป็นผลแล้วเป็นอริยผล เข้าใจไหมเนี่ยแค่นี้เองจะไม่ยากอะไร มรรคผลก็เอาความว่างนะเป็นมรรค เดี๋ยวถามว่าไปเอามา คำนี้มาจากไหนก็บอกพุทธเจ้าสอนสุญญตาสมาธิให้มีอนัตตาความว่างเป็นอารมณ์แล้วพระองค์ก็ตรัสว่าสุญญตาวิโมกข์หลุดพ้นด้วยความว่าง เพราะนั้นเนี่ยถ้าเราเอาความว่างเป็นอริยมรรค แล้วมันว่างจนชำนาญแล้วจะเข้าถึงอริยผลคือสุญญตาวิโมกข์ หลุดพ้นด้วยความว่าง แค่นี้เองไม่ยากเห็นไหม